อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ้าวก็อยู่ดี
อาจารย์ทำอะไรคะเนี่ย
หาที่พักใจหน่อยอะ
ไปที่อื่นไม่ได้หรือไงวะ
สวัสดี อาจารย์โดนอธิการย้ายไปสอนที่มหาลัยหนึ่งอะ
ฮะ จริงเหรอครับอาจารย์
ก็จริงนี่ตกใจเรื่องอะไรเนี่ยให้ไข่
โอ้อาจารย์บิน ไม่น่าเลยอะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ไอ้ไข่ไม่เคยตามนัดเลยนี่มันกี่โมงแล้ว อยู่ไหน แล้ววะ
หงุดหงิดมากเลยหงุดหงิดมากเลย
กูก็หงุดหงิดเหมือนกันนัดกี่โมงกี่ยามไว้ไข่ฮะ
ซ้อมไม่เป็นซ้อม
อะไรซ้อมอะไร
ขอโทษอ่ะก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาสายนี่ว่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ก็เมื่อกี้อะสิไปเจออาจารย์บินน่ะหน้ามออาจารย์บินแม่งด่ากูอ่ะ
ดักอะไรวะ
ก็แค่กูก็แค่ใส่รองเท้าแตะเข้าไปในมอแป๊บเดียวอ่ะแม่งสั่งให้กูอ่ะไปเปลี่ยนที่หอให้เป็นรองเท้าผ้าใบอ่ะ สั่งไปเปลี่ยนรองเท้ายังไม่พอนะนี่ ให้งานกูมาทำอีกเป็นปึ้งเลยอ่ะกูจะบ้าตายกูจะเครจี้
อ้าวก็อาจารย์เขาทำตามกฎเขาไหมล่ะ
ที่สำคัญนะ
อะไรกะ
ก่อนที่กูจะไปเนี่ยกูก็ทำหน้าไม่พอใจแล้วอาจารย์บินแม่งบอกว่าทำไมทำหน้าไม่พอใจหรือว่าอยากจะได้ F โอ้โหกูนี่โคตรอยากให้ F อาจารย์เลย
เอ๊ะอะไรวะ
FUCK ฟาก
มึงก็ใจเย็นๆอาจารย์แกต้องอยู่กับเราอีกนานอดทนไปเถอะ
ไอ้ก้อยกูบอกเลยนะว่าถ้ากูรู้ว่าอาจารย์บินสอนเสกเนี่ยกูไม่มีทางลงอย่างแน่นอน
โอ้ยไอ้ไข่มันจะทำไงได้วะฮะก็สวดมนต์เนี่ยทำได้แค่นี้แหละ
สวดมนต์ <laughs> มึงก็พูดง่ายอ่ะกูจะทำยังไงดีว่ากูอยากจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้อ่ะ
มึงขอพระแม่ยามาฮ่าไหมล่ะเผื่อเขาช่วยมึงเอาไหม
ให้กูขอนี่เหรอฮะแม่ย่ายามาฮ่านี่เหรอมึงจะบ้าหรือเปล่า
มึงก็ลองสิอาจจะ work ก็ได้พระแม่ยามาฮ่า
โถมึงท้าใคร
ท้ามึงอ่ะ
มึงท้าใคร พระแม่ยามาฮ่าที่เคารพข้าพเจ้าขอให้อาจารย์บินไปไกลๆจากตัวข้าพเจ้าด้วยเถินสาธุ
โอ้ย
ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงนะเดี๋ยวกูถอยเลย2 คัน
โอ้ย
ถ้าอาจารย์ต้องออกกูบอกเลยนะว่าคนพันนี้ยากที่จะออกไม่มีทางมันยากจริงๆ
ก็จริงนะ อาจารย์มามึง อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ้าวก็อยู่ดี
อาจารย์ทำอะไรคะเนี่ย
หาที่พักใจหน่อยอะ
ไปที่อื่นไม่ได้หรือไงวะ
สวัสดีอาจารย์โดนอธิการย้ายไปสอนที่มหาลัยหนึ่งอะ
ฮะ จริงเหรอครับอาจารย์
ก็จริงนี่ตกใจเรื่องอะไรเนี่ยให้ไข่
โอ้อาจารย์บิน ไม่น่าเลยอะ
โอ้ยอาจารย์ต้องออกแล้วคะเนี่ย
พอดีเขาขาดคนอาจารย์ก็ต้องไปช่วยเขาอะ
<laughs> ผมเสียดายคนอย่างอาจารย์จริงๆที่มหาลัยนี้จะต้องเสียบุคลากรดีๆแบบอาจารย์บินไปผมเสียใจ <laughs> อาจารย์ครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้อาจารย์บิน อยู่สอนพวกผมเนี่ยต่อไปยาวๆเป็นปีๆเลยไม่อยากให้ไปไหน
กูว่า กูไม่อยากรู้แล้วมึงทำหน้าไงมึงหันไปคุยกับอาจารย์ไป
ไม่น่าเลยอ่ะ
ฮัลโหลว่าไงนะครับ เอ้ย พูดจริงครับเนี่ยฮัลโหล พูดจริงหรือครับเนี่ยโอเคขอบคุณมากครับ เฮ้ย
อะไรคะอาจารย์
ก้อย
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยไม่ต้องย้ายโรงเรียนแล้วไม่ต้องย้ายมหาลัยแล้ว อยู่ที่นี่เลย
เอาเหรอคะ
ที่นั่นมีคนแล้ว
ดีใจด้วยนะครับอาจารย์ที่อาจารย์ไม่ต้องย้ายแล้วอ่ะ
เอางี้ก้อย เดี๋ยวอาจารย์กลับก่อนนะเพราะว่าต้องไปซื้อของเลี้ยงฉลองกันใหญ่เลยที่บ้าน
โอ้ดีเลยค่ะอาจารย์คะ
ยินดีด้วยนะครับอาจารย์
เอา เอ้ยไม่เป็นไรครับเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมึงอ่ะส่งการบ้านด้วยนะเข้าใจปะ
อาจารย์ครับ
ฮะ
การบ้านอันนี้ไหนอาจารย์บอกว่าให้ผมส่งอาทิตย์หน้า
แม่ตอนแรกอาจารย์ก็ตั้งใจว่าเอ๊ะอาทิตย์หน้าก็ได้อาทิตย์ถัดไปก็ได้แต่เห็นสีหน้ามึงแล้วไอ้ไข่พรุ่งนี้มึงต้องส่งเลย
เห็นสีหน้าผมอาจารย์บินจะเห็นสีหน้าผมได้อย่างไรครับผมทำอะไรผิดอ่ะ
โอ้ทำอะไรผิดอาจารย์เห็นทุกอย่างมึงทำอะไรหน้า รีบเหมือนแบบไม่อยากให้อาจารย์อยู่อ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่เลยนะครับอาจารย์ อาจารย์จะเห็นได้ยังไงอะผมก็ทำหน้าปกติเลยอะ
ไม่ปกตินะอาจารย์เห็นตรงนู้นอ่ะ นู่นอ่ะที่กระจกอ่ะนู่นอ่ะ
อุ้ย
ที่หาย แม่งใครบิดวะ
โอเคแล้วนะ
มันบิดตรงนี้ได้อย่างไร
ส่งเลยนะ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอเคก้อยโอเค
สวัสดีค่ะ
จีน โอ้ยเสียงไปไหนตามหาเสียงกัน
เป็นไงละมึงพระแม่ยามาฮ่าไม่ไหลใคร
ที่หายใครมาบิดตรงนี้วะเฮ้ยน้องบิดเหรอ หรือว่ามึงบิดมึงแกล้งกูหรือเปล่า
กูจะไปบิดได้ยังไง
เฮ้ยชิบหายแล้วแทนที่จะส่งอาทิตย์หน้าแม่งส่งวันพรุ่งนี้เลยอะ ไอ้ก้อยช่วยกูทำหน่อยดิ
กูไม่ช่วยมึงกูทำไม่เป็น
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า